ถ้าจะดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้า ไม่ต้องไปไกลจ้ะ มาอยู่ที่หมู่บ้านทับพริก ตำบลทับพริกอำเภอ คลองหาด จังหวัดสระแก้ว ก็จะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้า ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นที่ โยมเขาทำไว้ สำหรับ จับจิ้งหรีดตอนกลางคืนจ้ะ ตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟไว้จ้ะ ตอนเช้าเช้า ที่นี่อากาศสดชื่นจ้ะ ที่มองเห็นข้างหน้านี่ก็จะเป็น เป็นป่ากล้วยจ้ะ แล้วก็เป็นที่โล่งๆมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้าจ้ะ ตอนนี้มองเห็น พระอาทิตย์อีกแล้วจ้ะ ก็ช่วงสักพักมีเมฆบดบัง ตอน พระอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆที่นี่มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้น สวยๆเลยจ้ะ ตอน ช่วงนี้มีเมฆบดบัง ดวงอาทิตย์ ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่จ้ะ